จะทดสอบ
อืม
อันนี้ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบเยน
ตัวใหญ่มากอะ
แต่นี่คือตัวใหญ่
จิ้มซีฟู้ด
ตัวเราว่าตัวใหญ่แล้ว
แล้วเราใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา
แต่จริง ๆ มันคือตัวเล็กของเขา
อืม
อืม
นี่ใส่
ลองเลยครับ
กินฝาอยู่แล้ว อ้าวหัวหลุดละแล้วตัวก็บอกแล้วว่าไม่ให้หยิบ
เป็นยังไง
อร่อยอยู่นะ
ห้ามขี้โมนะ
อร่อย เห็นเห็นเขากินก็น่ากินอยู่นะ
หลังจากที่เรากินอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นก็เรียกว่า
มีเป็นมื้อ
กินไอกินอะญี่ปุ่นที่กินไออะไร
เป็นมื้อที่ เป็นอาหารเป็นอาหารซีฟู้ดญี่ปุ่นที่มีกลิ่นอายไทยเยอะมากครับ ก็คือ วัตถุดิบเนี่ย ก็เป็นญี่ปุ่นหมดเลยปลาญี่ปุ่นหมึกญี่ปุ่นเคี่ยหอยกุ้งญี่ปุ่นหมดใช่ปะแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดทำมาเองจากเมืองไทยโดยเอก
อืม สดอร่อย อ่า ก็แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดแม่งแบบไอ้เหี้ยกินอย่างอย่างแรงอะ
ใช่ คือแดกกันไปไม่ได้รู้หรอกว่าปลารสชาติอะไรอะได้ได้รสชาติน้ำจิ้มแม่งอย่างเดียวนะครับ ก็เลย อ่า ก็ดีก็แซ่บดีมื้อเช้าเนาะ
ก็ถือว่ากูอิ่มมากเลยนะต้องบอกให้เลยนะ
อิ่มอิ่มเพราะเราซื้อมันค่อนข้างเยอะนะครับ
เออ
แต่ว่าราคาปลาที่นี่ไม่แพงนะ แล้วก็ สด
จะเทียบกับวัตถุดิบอ่ะ
สดเพราะว่ามันอยู่ริมริมท่าเรือ
อืม
จริงแล้ว ถ้าถามว่าแบบมันมันสด หรือว่าอะไรคือวิเคราะห์ไม่ถูกหรอก เพราะว่า
อืม
เราไม่ใช่มืออาชีพนะไอ้พวกแบบไอ้พวกกินปลาแล้ววิเคราะห์นู่นนี่กูไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่เลยว่าแม่งรู้จริงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่าฮะ
ทีเนี้ยก็ แต่มันก็อร่อยก็พอแล้วเนาะ
ก็
เออ
ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว แล้วก็มาตลาดที่เขาเรียกว่ามีชื่อเสียง
ใช่ก็มา
เรากำลังจะ
มาได้คราวหน้าก็ถ้าเกิดใครมาก็เข้าจากสถานีฮิกาชิ shiogama เดินมาประมาณ 15 นาทีก็จะถึงตลาดปลาเข้าไป
ระวังระวัง
แอนระวัง นอกจากเอ่อเรียกอะไรนะ นอกจากที่มีปลาขายอะไรเงี้ยเราก็มันมีที่นั่งให้กินไง
อืม อ่าฮะ
ก็ซื้อข้าวซื้อซุปมานั่งกินได้ เป็นเซตมานั่งกินได้ด้วย
อืม
แล้วก็ถ้าอาหารไหนก็ต้องต้องไปย่างไปปิ้งไปต้มอะไรเงี้ยเขาก็มีพื้นที่ให้
มีลุงคนนึงอ่ะ
มีลุงคนนึงอยู่ตรงด้านหลังข้างๆอ่ะ
มีลุงคนนึงอ่ะ ไปย่าง
ก็คือเราสามารถเอาไปไปปิ้งไปย่างไปช่วยเขาทำได้นะครับ สนุกดี
อ่า.